ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มนมเยอะเยอะร่างกายแข็งแรง ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มนมเยอะเยอะร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้เด็กๆได้มาเจอกับคุณครูพิสุอีกแล้วนะคะ ในหน่วยที่เจ็ดแล้วนะคะ เด็กๆ หน่วยนี้นะคะ คุณครูพิสุมาโดยการร้องเพลงก่อน เอ๊ะเด็กๆ ได้ยินแล้วยังคะเมื่อกี้คุณครูร้องเพลงอะไรคะ อ่าเพลงนมนะคะ วันนี้คุณครูพิสุทธิ์จะมาให้เด็กๆนั้นฝึกอาหารให้รู้เกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ในหน่วยที่เจ็ดของเรานะคะ ในหน่วยที่เจ็ดนี้มีชื่อหน่วยว่ากินดีมีสุขนะคะ เพื่อให้เด็กๆนั้นได้รู้จักกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวคุณครูพิสุทธิ์จะให้เด็กๆนั้นมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช้าๆนะคะ ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง โอเคค่ะ เพลงก็ได้จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารดีมีประโยชน์นั้นมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆ อ่า อ่า นี่ไง เด็กๆค่ะ นี่คือหน่วยกินดีมีสุขนะคะ อีกครั้งนะคะ กินดีมีสุขนะคะ หน่วยนี้ให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะว่าให้รู้จักได้เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะว่าอาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างคะเด็กๆ อ้อส้มถูกต้องค่ะ มีส้มด้วยนะคะ ส้มเป็นผลไม้ก็ถือว่ามีประโยชน์นะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูพิสุทธิ์จะพาไปดูนะลูกนะ อาหารดีมีประโยชน์อ่าอาหารดีมีประโยชน์นะคะ ในหมู่ที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เด็กๆนั้นรู้จักกินเนื้อสัตว์ เช่นเนื้อไก่เนื้อเป็ดนะคะ แล้วก็กินไข่ด้วยอ่ากินไข่แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีนมอ่ามีนมด้วยเห็นหรือยังคะนี่คือประเภทที่หนึ่งนะคะ แล้วก็สองให้เด็กๆนั้นรู้จักกินแป้งนะคะ กินมันเกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตนะคะอ่าแล้วก็สามให้เด็กรู้จักกินผักอ่ากินผักนะคะสี่ให้เด็กรู้จักกินผลไม้ นะคะ แล้วก็ต่อไปให้เด็กกินอาหารที่เกี่ยวกับไขมัน เช่นไข่เจียวนะคะ เพราะมันมีน้ำมันทอดอยู่ด้วยนะลูกนะ จะทำให้เด็กๆนั้นได้มีพลังงานนะคะ เห็นหรือยังคะนี่คืออาหารดีมีประโยชน์นะคะ เช่นลูกอม ขนมหวาน ขนมกบเคี้ยวลูกไม่ต้องไปกินนะ เพราะว่าเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ เอาค่ะ ต่อไปคุณครูพิสุทธิ์จะให้เด็กๆมาทำใบงาน นี่ไงคะใบงานของคุณครูวันนี้ ใบงานของคุณครูให้ดูภาพแล้วก็ให้เด็กๆนั้นได้สนทนาเกี่ยวกับในรูปภาพนะคะ สนทนากับพ่อกับแม่เลยนะลูกนะว่าในรูปภาพมีอะไรบ้างนะลูกนะ อ่านี่นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆระบายสีด้วยนะคะว่าในรูปภาพเนี่ย พ่อกับแม่กินอาหารอะไรบ้างที่มีประโยชน์นะคะ เด็กๆอ่ะจบไปแล้วนะคะวันนี้ที่ให้เด็กๆได้เรียนรู้กินดีมีสุขนะคะเอาเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สี่นาทีเอง
จังวะ